สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในสถานะคนคุยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงในตอนนี้เนาะเรามาดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Strength เก้าไม้ King of Swords Death Queen of Swords นะคะ The Hermit The Empress หกไม้นะคะ ห้าดาบ และ King of Wands โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ ว่าเหมือนกับคุณก็เลือกแล้วว่าเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ อีกในนึงก็เหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ใน สถานการณ์ที่เขาก็เลือกคุณเช่นกัน แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพื่อจะให้ชัดเจนกับคุณนะพลังงานของเก้าไม้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามานะ ในความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาคบกันนะคะ คุยกันเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องในบางอย่างหรือนิสัยนะคะ นิสัยส่วนตัวของคุณหรือของเขาที่อาจจะยังเข้ากันไม่ได้ในบางเรื่องนะ ในตรงนี้ต้องปรับต้องจูนกันนะคะ King of Swords ขึ้นมา Queen of Swords ขึ้นมานะคะ พลังงานของไพ่คู่นะ พลังงานของคุณกับเขาที่แบบว่าในปัญหาที่คุณกับเขายังเจออยู่อะค่ะ เป็นเพราะว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ เป็นคนที่ลักษณะนิสัยใกล้เคียงกันนะ เป็นคนที่อาจจะมีอีโก้ทั้งคู่ แล้วก็เหมือนกับเวลาที่คิดอะไรทำอะไรแล้วเหมือนกับยึดยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักอะค่ะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเนาะ เพราะอาจจะเกิดปัญหากันขึ้นได้นะคะ เพราะเนื่องด้วยเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้คนหนึ่ง คุณก็เป็นคนที่มีอีโก้คนหนึ่ง แล้วเป็นคุณทั้งคู่อะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในสถานะแบบ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะ เหมือนไม่ยอมให้กันนะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะ เหมือนยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักนะ ในตรงเนี้ย ก็ยังไงเราต้องระวังนิดนึงนะคะ เดทเข้ามาค่ะในหลายๆคู่นะคะ เป็นไปได้ว่าชาวธาตุดินนะ อาจจะเพิ่งจบกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่ามา หรืออาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมานะคะ แล้วเพิ่งมาเจอกับคนคนนี้ที่เป็นคนที่เข้ามาคุยกับคุณเป็นคนดีลคนใหม่ของคุณนะ แล้วเหมือนกับว่าคุณเริ่มชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองตัวคุณเองอะค่ะ เลือกที่จะคบคนนี้แหละ ยังไงแล้วคนคนนี้เข้ามาแล้วรู้สึก รู้สึกว่าเขาใช่อะ รู้สึกว่าเขาชัดเจนกับคุณนะคะ ก็บอกเลยว่า The Hermit ขึ้นมาด้วยนะ พลังงานของเขาค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่อาจจะเก็บความรู้สึกนิดนึงอะค่ะ เป็นคนที่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ และเป็นคนค่อนข้างที่จะตรงๆนะคะ เป็นคนเรียบง่ายเข้าถึงง่าย เป็นคนที่ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนนะ ในตรงนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คุณอาจจะหลงเสน่ห์ในตัวเขาในตรงนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าการคบกันการดิวกันนะอาจจะได้คบกันแบบยาวๆเนาะ กว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์แบบ ชัดเจนลงตัวค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยเขาเป็นคนที่ ชอบคบใครแล้วคบแบบนานๆน่ะเนาะ ด้วยสถานะด้วยพลังงานของ The Hermit นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าถ้าได้รักใครแล้วจริงจังนะ จริงจังกับความสัมพันธ์นะคนคนนี้นะคะ The Empress ขึ้นมานะ อ่าคุณก็เป็นคนที่ถูกใจเขาคนหนึ่งเช่นกัน เหมือนกับว่าในหลายๆอย่างเนาะที่เขาถูกใจในตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่แบบพร้อมที่จะเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับเป็นแม่ศรีเรือน ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกับเป็นพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ เอ่อ ได้ทุกด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการบ้านการเรือนได้หมดนะคะ ในตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของคุณเหมือนกันเนาะ แล้ว The Empress ขึ้นมานะ ก็เหมือนกับพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็มีทิศทางที่จะสมหวังนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ใน ในหลายๆคู่ที่อาจจะโกรธกันมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีเรื่องราวให้ขัดใจกันอยู่นะ จะได้กลับมาคืนดี จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะคุยกันแล้วมีเรื่องขัดอกขัดใจแล้วทำให้งอนกันไปอะนะ ในตรงนี้ตอนนี้นะคะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะ พลังงานของหกไม้ค่ะ ขึ้นมาชัดเจนเนาะว่าในหลายๆคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคืนดีนะ จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์มีทิศทางได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานของห้าดาบนะ ก็บอกเลยว่าให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำที่จะทำให้เกิดปัญหากันได้นะ ระหว่างคุณกับเขา ก็บอกเลยว่าถึงจะอยู่ในสถานะคนคุยนะ แต่การคุยกันบางครั้งบางทีการที่แบบเอ่อมันจะนำพาไปสู่การทะเลาะกัน การ ที่จะทำให้เกิดปัญหากันนะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ King of Wands นะคะ คุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบชัดเจนลงตัวไปเลยนะ คุณต้องการจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณไม่อยากที่จะคบใครแบบเล่นๆ คุณไม่อยากคบใครแบบแก้เหงาแก้เซ็งนะคะ คุณอยากคบแล้วที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ อืม ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเขานี่แหละค่ะ เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับเขานะ ก็บอกเลยค่ะ มีเกณฑ์มีพลังงานทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ ยังไงแล้วเรามาดูพลังงานของเขานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ The Sun The World เขาก็รู้สึกดีรู้สึก Happy Ending กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Queen of Cups เจ็ดเหรียญ เจ็ดไม้ เก้าเหรียญ ห้าเหรียญ แปดดาบ King of Pentacles และตามมาด้วย Nine of Swords นะคะ โอเคค่ะ พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาคาดหวังอะค่ะที่จะคบคุณแบบจริงจัง แล้วก็อยากคบแบบ เอ่อ เปิดตัวเปิดใจคบกันแบบเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผยอะนะ แต่ก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นขนาดนั้นระหว่างคุณกับเขานะคะ The World เข้ามายังไงแล้วมุมมองของความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันค่อยๆโตขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะ แล้วก็เหมือนเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์อย่างที่ Mika บอกนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ถูกใจเขา เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่จริงๆลึกๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกหวาดระแวงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับ อาจจะยังรักกันไม่มากพอหรือว่ายังไม่สามารถที่จะมั่นใจที่จะเปิดใจรักกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต้องการเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนนะคะ พลังงานของเจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ บางครั้งบางทีเขาก็ทบทวนความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะว่ายังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันไปต่อได้ไหม หรือว่าควรหยุดหรือว่าพอแค่นี้หรือว่าควรคบกันแค่นี้นะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วไปต่อนะ เพราะว่ายังไงแล้วเขาทบทวนแล้วว่ายังไงแล้วก็ต้องเป็นคุณ แต่ว่าที่เขาทบทวนเนี่ย พลังงานของเจ็ดไม้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนดิวด้วยมากกว่าเขา หรือมีใครที่มากกว่าเขา มีคนอื่นๆที่ อาจจะมีอีกคนหนึ่งที่คู่กับเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะ ในตรงนี้เขารู้สึกอยู่นะคะ ว่าเขามีคู่แข่งอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย อืม แต่เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกับคุณนี่แหละ พยายามว่าเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นว่าเขามีใจให้กับคุณนะ พลังงานของเก้าเหรียญค่ะ ถามว่ารักไหม เขารักคุณนะ เขาจริงจังกับคุณ เขาอยากจริงจังกับคุณด้วย แล้วก็อยากคบไปแบบยาวๆอ่ะ แต่ด้วยในตอนนี้ทั้งเก้าเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญขึ้นมา เขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณเท่าที่ควรอ่ะ แล้วมันทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่า ด้วยสถานการณ์ในตรงนี้มันยังใช่อยู่หรือเปล่า มันยังสามารถที่จะไปต่อได้หรือเปล่าเนาะ อืม อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ไม่มีเวลาให้กับเขา แล้วทำให้เขารู้สึกเหมือน คนรักไม่เอาใจใส่ เหมือนขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักอะค่ะ ในตรงนี้เขาน้อยเขาน้อยใจอยู่นะ อืม หรือว่าเขาก็อยากให้คุณกลับมาดูแล take care ดูแลเขาให้มากกว่าเดิม หรือว่าในการคุยกันคบกันครั้งนี้ค่ะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบกว่าเขาอะในตรงนี้เขาก็รู้สึกหวาดระแวงนะ รู้สึกอยากให้คุณชัดเจนกับเขามากกว่านี้ค่ะ พลังงานของแปดดาบนะ ถึงเขาจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังมีคู่แข่งอยู่ ยังมีความแบบไม่แน่นอนอยู่อะเขารู้สึก ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนะคะมันยังไม่ชัดเจนนะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เหมือนกับว่า ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจว่าควรไปหรือว่าควรหยุด แต่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอะค่ะ มีใจให้กับคุณแล้ว แล้วเขาก็อยากพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะ อยากไปให้สุดทางรักครั้งนี้นะคะ King of Pentacles เขามั่นคงนะคะ ใจเขามั่นคง แต่การกระทำหรือคำพูดเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมานะ เพราะด้วยของเขาอะค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ไม่หวานไม่โรแมนติก เป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะ ในตรงนี้ก็อาจจะทำให้ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับคุณเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ แต่ใจเขาตอนนี้ใจเขามีให้คุณนะ Nine of Swords พลังงานที่ยังอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่พัฒนาความสัมพันธ์นะ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ในคู่ของคุณนะคะ ในตรงนี้ก็ เหมือนกับถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่อะค่ะ คุณก็ควรที่จะชัดเจนกับแสดงความชัดเจนออกมาให้เขาเลยนะ คนคนนี้เขาเหมือนกับ เขาก็รออะเหมือนต่างคนต่างกักกันอยู่นะคะ ในตรงนี้ ถ้าเขาใช่คุณใช่ก็ขอให้เปิดตัวเปิดใจคบกันแบบจริงจังไปได้เลยนะ เพราะว่าเขาก็มีใจให้กับคุณ คุณก็มีใจให้กับเขา โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไหมคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไหม The Tower เข้ามาค่ะ สามเหรียญค่ะ ห้าถ้วยค่ะ The Star The Chariot Page of Pentacles Nine of Wands The Emperor หกถ้วย และ King of Cup โอเคค่ะ ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะได้พัฒนากันต่อไหม จะได้พัฒนากันต่อนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะตกลงปรงใจในต่อจากนี้ไปนะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่ตกลงปรงใจคบกันแบบชัดเจนไปเลย ฟันธงไปเลยนะ เหมือนกับเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน โดยคุณอาจจะตั้งตัวตั้งรับไม่ทัน เขาอาจจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ แล้วก็ขอโอกาสขอคบคุณอย่างจริงจังไปเลยก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของสามเหรียญขึ้นมาแล้วนะ เขาชัดเจนกับความรู้สึกนะ อืม เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันแบบจริงจังไปเลยอะค่ะ เหมือนคบกันไปเลยได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เพราะว่าในตอนนี้ก็บอกเลยว่าพลังงานก็เหมือนมีรักดีๆอยู่อะ แต่ก็ไม่อาจที่จะทำให้มันแบบชัดเจนลงตัวได้เนาะ เหมือนกับต่างคนต่างกลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ กลัวที่จะไปเสียใจซ้ำรอยเดิม กลัวที่จะเป็นไปเหมือนในอดีตที่ไม่ที่อกหักผิดหวังมาค่ะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วให้แยกแยะ no move on ออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็คบกันอย่างจริงจังไปเลยเนาะพลังงานของ The Star ขึ้นมา The Chariot ขึ้นมา ยังไงแล้วยังอยากมีกันและกันในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับถ้าคุณกับเขาค่ะ ถ้าได้กลับมาเคลียร์ใจกลับมาคบกันอย่างจริงจังอะความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ต่างคนต่างที่จะเหมือนกับดูแล take care กันนะคะอืมพลังงานของ Page of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands นะ จริงจังกับความสัมพันธ์และอยากที่จะพัฒนาไปแบบ อยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆไม่ได้อยากคบแก้เหงาแก้เซ็งอยากคบกันแบบจริงจังไปเลยนะ The Emperor นะคะ ตัวเขามีความมั่นคง มีความชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้นะ แล้วเป็นคนที่ดูแล take care คุณได้นะคะ แล้วก็เหมือนอาจจะเอาแต่ใจนิดนึง อาจจะดูเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไร อาจจะคอยออกคำสั่งคุณนิดนึงนะ แต่พูดถึงเขาเป็นคนที่ดูแลคุณได้จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะคะ แต่มีความรักที่มั่นคงนะ หกถ้วยค่ะ เขาเป็นคนที่ดูแล take care คุณได้ เขาเป็นคนที่จะเข้ามาขอโอกาสที่จะคบคุณแบบจริงจังนะ และเป็นคนที่คอย take care ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ คนคนนี้นะ King of Cup ความรักความสัมพันธ์ที่รอการพัฒนา รอการเติมเต็มให้กันและกันนะคะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีเกณฑ์ที่จะได้คบกันและได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันนะ ก็บอกเลยว่ามีพลังงานที่ดี มีทิศทางที่ดีนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ยังไงถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ ถ้าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณก็เปิดตัวเปิดใจคบกันได้เลยค่ะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังชัดเจนนะ อืม ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ Justice สิบถ้วยนะคะ ห้าไม้ ถามว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไหม The Lover เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ เขาก็เป็นคู่ของคุณนี่แหละ แต่ว่าในเรื่องราวในความการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหากันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของความรักความสัมพันธ์นะ พลังงานของสองถ้วยค่ะ ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาเป็นคนที่ถูกใจ เขาเป็นคนที่เหมือน ยังไงคนคนนี้ก็เป็นเหมือนคู่ของคุณเนี่ยแหละค่ะ ยังไงแล้วเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็จะติดชัดเจนค่ะว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ว่าถ้าถามว่ามีอุปสรรคมีปัญหาในความสัมพันธ์บ้างไหม มีค่ะ มี แต่ว่ายังสามารถที่จะเคลียร์กันได้ แล้วยังสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะ ยังไงก็บอกเลยว่ามีทิศทางความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่แล้วยังไงแล้วก็ขอให้สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ